กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมต้องกลับมาถ้าไม่กลับมาก็ไม่มีคลิปที่จะลงนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็คิดถึงด้วยนะถึงจะด่าจะว่ายังไงก็รักเกมนี้เหมือนเดิม โอเคครับปะมาเล่นกันเลย บรรยากาศที่คุ้นเคย โอเคมีไหม ว้าว การกลับมานี่มัน วู้ สวย ลงชั้นล่างเลย โอ้โหเรามาก่อนเพื่อน ต้องได้ปืนก่อนเพื่อน
Nope.
ปืนอะไรเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ วู้ หมดเต็มเลยวะ เฮียกูยิงกันไม่โดน เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมีสองตัวว่ะกำลังจะยกเฮ้ยตุ้ยกำลังจะยกไปติ ตุ้ย กำลังจะลงไปยิงไอ้ตัวชุดดำเมื่อกี้ เดี๋ยวรู้เยอะเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะ เริ่มต้นได้ดีให้มันได้อย่างนี้สิ ขอเสนอเพื่อนหน่อยใช่ตรงนี้เลยเพื่อนนี่หมู่บ้าน5-6หลังเนี่ยจุดนี้ ว้าว <laughs> ไม่ผิดหวังที่เรามาลงเมืองนี้ <laughs> เฮ้ยเอาโอ้โห ขอเลยแล้วกันกูเลยแล้วกันเอ้ย ว้ายเชี่ย เปิดประตูปืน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 เฮ้ย มาแล้วก็มี เฮ้ยเพื่อนเรายังรอดหมดทุกคนเลยวะกลับมาก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะ พี่ไม่โดน เฮ้ยเพื่อนเบอร์สอง กูว่าแล้ว เฮ้ยมันเยอะมากเลยวะ ปล่อยเพื่อนตายเลยสัสเอ้ย เพื่อนเบอร์สี่มาแล้วต้องไปช่วยเพื่อนเบอร์สี่ป่ะ เฮ้ยเพื่อนนี้ว่าฆ่าได้ปะ เฮ้ยเพื่อนเบอร์สี่ฆ่าได้ปะ โอ้ เหี้ย อ๋อเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยรถ เอา เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์กูตายเพราะตกจากที่สูงเย็ดแม่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มัน น่ะเห็นไหม เอ้ยเพื่อนเราก็โดนอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์โปเหี้ยอะไรวะเนี่ยขี่รถแม่งทะลุหมดเลยอ่ะไอสัตว์ไม่ต้องทำอะไรมันอ่ะมึงได้รถคันหนึ่งแล้วก็วิ่งชนทะลุกำแพงไปมั่วตัวไปหมดเลยเนี่ยกลับมานี่ก็เจอแล้วนะ <laughs> กูไปแล้ว โอเคครับผมก็มาตื่นเต้นเหมือนเดิมและอีกอย่าง <laughs> เจอโปรแบบตัวตัวแล้วก็แบบเห็นกับตาแล้วก็วันนี้แหละตั้งแต่เล่น PUBG Lite มา <laughs> ชัดเหี้ยๆโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม